สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูสตางค์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ อ่านะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้ในเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ อ่ะพูดถึงการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ นักเรียนคิดว่าลักษณะของการเรียนในวันนี้จะเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วใช่ไหมมันเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสิ่งสองสิ่งใช่ไหมคะ อ่านะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียน นักเรียนไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะ อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ดาวมีเค้กอยู่เศษสามส่วนสี่ก้อนนะคะ ดินมีเค้กอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่ก้อน ใครมีเค้กมากกว่ากัน อ่ะ ข้อนี้นะคะ เขาถามว่าใครมีเค้กมีเค้กมากกว่ากันใช่ไหมคะ อ่ะ มันเป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ เขาถามว่าดาวกับดิน ใครมีเค้กมากกว่ากัน เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าใครมีเค้กมากกว่ากัน อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องวาดรูปก่อนเนาะ เพื่อแสดงความเข้าใจของเรานะคะ เค้กของดาวนะคะ มีอยู่สี่ส่วนใช่ไหม อ่า เค้ก แบ่งเค้กออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ดาวมีเค้กอยู่สามส่วนนะคะ ก็คือเศษสามส่วนสี่ใช่ไหมคะ ดินล่ะคะ ดินมีเค้กเท่าไหร่ แบ่งเค้กออกเป็นสี่ส่วนเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าดินมีเค้กแค่หนึ่งส่วนนะคะ อ่า ดูจากรูป นักเรียนรู้ไหมคะว่าใครมีเค้กมากกว่ากัน อ่า ใช่แล้วค่ะ ดาวนะคะ มีเค้กมากกว่าดินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เครื่องหมายก็เป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ อ่า นะคะ ข้อนี้นะคะ หลักการสังเกตง่ายๆค่ะ นักเรียนคือตัวส่วนเห็นไหมคะ ตัวส่วนตัวข้างล่างเขาเท่ากันใช่ไหมคะ อ่า ถ้าตัวส่วนเท่ากันนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบตัวเศษได้เลยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เขาบอกว่าไก่เหลือพิซซ่าอยู่เศษสี่ส่วนหกถาด มะนาวเหลือพิซซ่าอยู่เศษสองส่วนหกถาด ใครเหลือพิซซ่ามากกว่ากัน อ่านะคะ ข้อนี้นะคะ เราสามารถตอบได้เลยไหมคะ อ่าถ้าตอบก็ตอบได้เลยนะคะ ก็คือตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะคะ เราแค่เอาตัวข้างบนมาเปรียบเทียบกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่ะ นักเรียนลองเดาดูสิคะว่าใครจะเหลือพิซซ่ามากกว่ากัน อ่ะ คิดไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วาดรูปพิซซ่าของไก่นะคะ ไก่มีพิซซ่าหนึ่งถาดแบ่งออกเป็นหกส่วนนะคะ เหลืออยู่สี่ส่วนก็ระบายสีชมพูลงไป ต่อไปค่ะ พิซซ่าของมะนาวแบ่งออกเป็นหกส่วนเหมือนกันนะคะ มะนาวเหลืออยู่สองส่วนนะคะ ก็ระบายสีฟ้าลงไปนะคะ อ่า ดูส่วนที่ระบายสีสีส่วนไหนของใครมีค่า มีค่ามากกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือส่วนของไก่นะคะ ไก่เหลือพิซซ่ามากกว่ามะนาวนั่นเองค่ะ ก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าเลยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน เรามาดูข้อที่สามกันเลยค่ะ เย้ เราเดินถึง เราเดินทางมาถึงข้อที่สามแล้วนะคะ เกือบจะสิ้นสุดแล้วนะคะ อ่ะ ข้อที่สามนะคะ อ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ เขาบอกว่า แพทนะคะ กินคัพเค้กไป เศษหนึ่งส่วนสองชิ้นนะคะ ลินกินคัพเค้กนะคะ ไปเศษหนึ่งส่วนสี่ชิ้นนะคะ เขาถามว่าใครกินคัพเค้กมากกว่ากัน อ่ะ ข้อนี้นะคะ แตกต่างจากสองข้อที่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่าใช่ไหม เราก็ลองมาวาดรูปแบ่งคัพเค้กกันเลยค่ะ คัพเค้กหนึ่งชิ้นเป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ไหม คัพเค้กของแพทนะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ แพทเหลืออยู่หนึ่งส่วนก็ระบายสีลงไปหนึ่งส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ คัพเค้กของลิน แบ่งออกเป็นกี่ส่วน แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ลินกินไปเหลืออยู่หนึ่งส่วนใช่ไหมคะ ก็ระบายสีหนึ่งส่วนไปเลย เขาถามว่าใครกินคัพเค้กมากกว่ากัน นักเรียนเห็นไหมคะ มันเป็นหนึ่งส่วนเหมือนกัน แต่หนึ่งส่วนของแพทกับหนึ่งส่วนของลินใครมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งส่วนของแพทมากกว่าก็เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูข้อที่สี่กันเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่สี่ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ อ่ะ อ่านโจทย์พร้อมๆกันค่ะ ชินนะคะ กินพิซซ่าไป เศษหนึ่งส่วนสี่ถาดนะคะ นิวกินพิซซ่าไป เศษสามส่วนหกถาด ชินกินพิซซ่ามากกว่าหรือน้อยกว่านิว ข้อนี้เขาถามว่าชินกินมากกว่าหรือน้อยกว่านิว อาจจะรู้ได้อย่างไร รู้ได้ก็คือ วาดพิซซ่าของเขาออกมาเป็นในรูปของเศษส่วนนะคะ อ่ะ พิซซ่าของชินนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ส่วน แบ่งออกเป็นสี่ส่วนใช่ไหมคะ กินไปหนึ่งส่วนก็ระบายสีหนึ่งส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ พิซซ่าของนิว พิซซ่าของนิวแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ แบ่งออกเป็นหกส่วนนะคะ กินไปสามส่วนก็ระบายสีสามส่วนนะคะ อ่ะ ดูสิคะ ชินกินมากหรือน้อยกว่านิวคะ มีใครตอบคุณครูได้ไหม มากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่านิวนั่นเองค่ะ อ่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ใน อี พี ถัดไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ หมั่นดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ล้างมือบ่อยๆเนาะ จะได้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าโรคโควิด สิบเก้า ดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เราจะได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ